อืมพุ่นจับพ่อแม่พี่น้องพุ่น เยอะแยะเลยประเทศนี้ เยอะแยะจริงๆเก็บกันต่อเบียเก็บแบบ เพลินๆไปเลยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ จัดเต็มไปเลยจ้ะ ดอกเล็กๆใหญ่ๆจัดเต็มไปเลย สุดยอดอีดี เล่มไปโหลดมื้อนี้เล่มกันไปเลย เก็บให้สะใจไปเลย อืมพี่ ถึงต้นไม้ก็มาเกิด มีอีกว่าทางพี่ เข้ามาในป่ากับบ่มี เล่มดอกน้อยๆ ขาอวบๆดอกเล็กๆขาอวบๆ ปาติโท โอ้
พูดน่ะพูดน่ะ
โอ้ สมัครคักมาแหน่แท้พุ่นน่ะ ดอกเห็ดนั่นน่ะ เหลืองเต็มอยู่พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมัครคักมาแหน่แท้ ดอกเล็กดอกใหญ่ก็บ้านฉันอีกแล้ว
เอาเดินถ่ายก่อนแล้วค่อยมาเก็บ
ใช่ ว่างั้นแหละ
มันเยอะมากเลยแต่มันดอกไม่ใหญ่
ดอกมันมาใหญ่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะ
ปาดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะดอกนิดหน่อยพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ ปาดเห็ดโอ้พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะดอกเห็ดน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเหลืองเต็มอยู่พุ่นน่ะ พุ่น โอ้สมาคักแท้บัดทีนี้ เลือดอีหลีจ้ะ
ต้องมาโปดมาโพต้องมาโค
พี่ พุ่น พุ่นน่ะดอกเห็ดน่ะพุ่นน่ะ
ถ้ามันดอกใหญ่ๆเนาะอู้
จ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะดอกเห็ด
เก็บมวน
พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี เช็ดหน้ากล้องไม่ก้อนหน้ากล้องใจมั่วฝนตกใส่ จะแมนบ่พ่อปัว ไอ้เมื่อกี้จอยเก็บเห็ดจะลืมเปิดกล้องเก็บเห็ดจนหมดตัว โอ้ย ยามได้ก็ยามเก่าจอยนะ เวลานึกว่าเจ้าของกันกดเห็นไหมพี่
อืม
เวลานึกว่าเจ้าของกดถูกเห็นไหม
อืม
ไม่ได้แท้มันไม่ได้กดถูกไอ้ไอ้ตรงปุ่มมันน่ะนะ
อืม
อันนี้มันก็กดบ่ถูกเวลาบอกไปบอกมาก็กล้องมันกระดับมันก็จึงรู้ว่าเจ้าของ กดบ่ถูก
อืม ก็เลยถ่ายคลิปเป้าอะไรมา
พิษฟ้าวเลย อันดอกเห็ดงามๆได้บ่ได้เห็นเขาเจ้าก็เลยบ่ได้เบิ่ง
นั่น โอ
บัดนี้มาเบิ่งก็มาเบิ่งดอกขี้หายได้บัดนี้อืม
้
เวลาดอกให้งามๆบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกพวกเจ้านั่น
อืม ฟังให้กันดูสิ
ห้องตายบ๊ายบายอยู่ผู้เดียวบ่ได้แท้กล้องบ่ได้เปิด <laughs> อีหลี จนน่ะบางเทื่อน่ะเป็นเป็น ว้ายว้ายว้ายเพิ่นน่ะเจ้าของให้ไผฟัง
ลืมเปิดกล้องไว้ดิ
ลืมเปิดกล้อง บัดนี้เหลือแต่ต่อบัดนี้ยังมาบอกข้าเจ้าบัดนี้
ตอนเฮ็ดงามๆเลยบ่ได้เห็นซ้ำนะจ๊ะ
เลยบ่ได้เห็นน้ำจ่อย มันดอกบางตั้งไปยังสิดอกน้อยหลายพวกเจ้าแฮงบ่เห็นบัดนี้ <laughs> ก็พ่อชื่นใจได้เล่มอยู่เห็นว่าก็ได้
อืม
ใครก็มาแล้วมาพอต้นต้นสนน่ะนะ อันนี้ก็ยังว่าได้เล่มอยู่
ซุ่มใหญ่อยู่แต่มันดอกน้อยเนาะ
จ้า หืมมึงกันดิ นี่ จ้า ตัวขาเห็ด โอ้ยเอาละแมงวันเลย
มันมัน
เอาละเอาละ
ต้องไปเตรียมเนาะเวลาเขามาป่าเขาต้องมีแนว
จ้า
กันแมลงกันหยังเนาะรำคาญเว้ย
ข้างดีแล้ว
หลายกระโดดมันว่ามัน
น้ำถนนหนทางก็เกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดหลายพี่ พูดไงนี่ หน้าดอกเห็ด แต่ก่อนเห็นนี่ก็แต่ละต้นศาสตร์ น้อยแน่ๆก็อย่าเกิด เกิดก็มาเกิดน้ำถนนหนทาง หลายอีหลี ทราบลาบว่ามีปัญญาเสียวดอกหน่อยปวด เอาแมงวัน แมงวันแมงวันล่ะโอ้พี่ละไมไปพูดแล้วไปตามไปจ้ะพี่ พุ่นนะ ขาเพิ่นนะ เอี่ยมขนาด หักแบบนี้ก็ดีคือกันล่ะที่ดินจังใบติดกันมาจ้ะ สำบายคักเอา ย่องบ่ได้ขึ้นฮอดดินมา ยุงกัดหน้า เจ้าตบเจ้าของจนสิวิ่งแล้ว กัดจะมากัดกะกัดแต่หมองหน้าเพราะหมองอื่นมันห่อผ้า <laughs> กัดหมองหน้าตบจนวิ่ง ป้าจิโต เห็ดผึ้งหวานดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง อือหือ โอ้แมงกัดกินจ้ะแมงกัดกินเซรามิกจอย โอ้โหแมงกัดกิน อือหือ บ่เน่าจ้ะแต่ว่าถือเจ้า โอ้สุดยอดเลยพุ่นน่ะ เลือดอีหลี เลือดอีหลี เลือดอีหลีเห็ดผึ้งหวานเลือดอีหลีจ้ะเอา สุดสุดยอดเลยพุ่นน่ะ นี่ทมไป เห็ดผึ้งหวานดอกบักใหญ่บักเตเห็ดตุดปูดอยู่ มาอีกแล้วใช่ละ อีกใจดอกนึง อีกดอกนึง อืม ปุ่นขาวจั่วเลยปุ่น ผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวาน หาตัวจ้ะ เพิ่งดีๆเด้นี่ มันสิมีหลายอยู่เด้นี่ เห็ดผึ้งหวานนี่ โอ้เก็บเพื่อนเลยผู้ลังคนพุ่นน่ะ
อือ
เก็บบ่ปากบ่ติงพุ่นน่ะ
เนาะ
โอ้ กระตาเห็ดเราแม่สมันเลิศแท้ พุ่นน่ะ มันดอกนึงต้นหนาพุ่นอู้เหลืองงามนะจ๊ะเนาะ
นั่นแหละอือ อือฮึ
อู้เลิศค่ะเลิศ มาฟังเล่าต่อกัน มาฟังไทยอุดรกัน
เหลืองอร่ามงามตา
ฟังอุ้ยเอาเถอะแม่งวันเอาเถอะ มาฟังไทยอุดร อืม หันมาปุ๊บกับพอได้อยู่ ดอกหนึ่งสองดอก ถ้าจะเป็นดอกใหญ่ดอกเล็ก เราก็ฟาดเรียบ ผักเราไม่จักชื่อผักไม่มีชื่อเราตั้งชื่อให้ แล้วเราก็เก็บจนแปน <laughs> เก็บจนแปนฟาดให้เรียบอย่าให้เหลือเขามาไต่ต้นไม้ ออกสิมืดสิคึมบัดนี้ สองจะมืดจะคึม ไต่ปลาไต่ต้นไม้นี่ก็อวบอยู่ที่ขาเป็น พี่ อืม นะ ออกไป บ่เอาเธอไปนั่มดอก พี่จ้ะ ขันบ่มียุงมาก็เก็บใจเย็นได้อยู่จ้ะ ขันมียุงมาติ ทั้งงัดทั้งศูนย์เห็ดกับพังกระแตกและเนรนาด เพราะว่ายุงมันกัดมันตอม เดี๋ยวอยู่ดอกเดียวก็เอา ไปผู้เดียวมันจะให้ จ้า พี่พี่พี่ มาทางนี้พี่ โอ้โหอ๋อพี่นะ โอ้ ดอกใหญ่อยู่ทางนี้ ว่าขาเพิ่นนะ ออกนี้นะอย่าตีตากันเด้อ พุ่นนะจ้ะโอ้โห สี่ห้าดอก อยู่ร่วมกัน พุ่นนะ สุดยอดบ่พุ่นนะ เกิดเป็นกุ้งเป็นกอพุ่นนะ ขาขาวเถอะนะ ขาขาวจั่วเลย สำบายคัก ติดออกมาหน่อยเดียวดินนะ จ้าเบิ่งมือตรงนี้ พุ่นนะ โอ้ดอกสวยจ้ะ ดอกสวยมาก เก็บดอกแง่น้ำเพิ่นอยู่มันยังเก็บไปเก็บมากก็ได้พุ่นโอ้ย เลิศอีหลี สุดยอดอีหลี มีอีกบ่คะ อ๋อนี่ได้ดอกหนึ่ง สองดอก สองดอกสองดอก โอ้พุ่นอีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็ได้ โอ้ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง พี่ละไมเก็บอยู่ในป่าเพื่อนเลย ออกเป็นกลุ่มได้ทางเล่านะ ไปจ้ะหาตัว โอ้แตก แตกแตก ไม่มัน อาดปุ่นจะเป็นเฮ็ดอีหยังปุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่ปุ่นน่ะ มันแม่นเฮ็ดอีหยังล่ะจ้านี่แม่ ปุ่นน่ะแม่ สมาคักแท้ พุ่นน่ะ เกิดเป็นกลุ่มเป็นกออยู่พุ่นน่ะป๊าดมันเป็นกลุ่มอีหลี พุ่นน่ะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะสุดยอดเลยพุ่นน่ะ เฮ็ดอีหยังล่ะคะนี่ ข้างในน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ปานเห็ดปวก บ้านเฮาแท้เนาะเห็ดปวก น้อยพี่ สับหลาบอยู่พุ่นน่ะ มันเฮ็ดอีหยังดอก หาตัวจ้ะ เบิ่งดอกนี่จ้า โอ้ยดอกใหญ่ขนาดพุ่นน่ะ พูนน่ะ ขาเพิ่นน่ะ สุดยอดเลย <laughs> ดอกใหญ่อีหลีจ้ะ ดอกเลือดอีหลีพุ่น เอาล่ะคันนั่งลงปุ๊บล่ะ มาแล้วพญาปลาพุ่นน่ะ อีกดอกหนึ่ง จ้ะอีกดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆไป เอาล่ะยุ่ง แมงวันฉันยอมแพ้ พุ่นน่ะ แม่นบ่นี่อู้นี่ก็แม่นจ้ะนี่ ก็แม่นนี่ก็ใช่ นั่นก็ใช่นี่ก็แม่น นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง แม่นบ่ทางนี้ ทุ่งเหลืองๆอันนี้ก็แม่น นี่ก็ใช่ แต่รำคาญแท้ สั่ง กวนคนแต่แมงวัน พาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดมวนๆมันๆพวกเธอก็มาตอมฉันเอาดอกขาดดอกฉีก ดอกฉีกดอกขาด แน่นอนแน่ๆ ถนอมแล้วก็ขาดก็ฉีก เก็บแห้งแล้วก็ทำเก่าโอ้ นี่ก็ได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วจ้ะเห็นแล้ว เห็นบ่เจ้าพวกเจ้าเห็นบ่ดอกเห็ดเห็นบ่นี่ พี่ จ้ะ มันอยู่ใต้หมอจ้ะ ก็ดอกสวยอยู่ ไม่เอา พี่ดอกนึงเอา ดอกหนึ่ง โอ้สองดอกจ้ะ สองดอกสองดอก อ้าว จะเป็นยังจังบ่อยากถือ มือจะมาเหี่ยมาหกจ้ะ อ๋อ จ้ะ จ้ะอีกดอกหนึ่งสองดอก อืม สองดอกเล็ก อันนั้นแกอันนั้นบ่เอาไปจ้ะหาต่อ เปิด ลืมเปิดกล่องเมื่อกี้เก็บสองดอก งามอยู่ นึกว่าเปิดกล่องสู้หลอก ถ้ามันยัง จะเข้ามาด้วยแมงวันเลย แมงวันตอมนี่ วันตอมหน้าตอมตา แถวนี้จ้ะ อันนี้มันค่อยคนมาเอาไปละ ดอกเฮียเละเละละนาดหยุด เละตุ้มเป๊ะละเนละนะโอ้โห พอตะกลุ่มลงปับนี่นะ ยุ่งแมงวันนี่ มาเต็มสับลาบเลย ยุงแมงวันแมงวันยุ่ง โพดโพอีหลี จ้ะดอกนึง สวยอยู่เกิดอยู่ใต้กิ่งเปลือกไม้จังสิ ห้อยคนมาเอาไปแล้ว ตรงนี้จ้ะ เก็บขี้เก่าเข้าเจ้า ดอกสวยๆงามๆเข้าเจ้าก็ซอยไปหมดแล้วล่ะ เฮาก็มาเล่มเอา ตรงนี้ลอยคนมาเก็บไปแล้วพี่เอ้ย อยู่ตรงนี้จ้ะ อันนี้ลอยคนมาเก็บไปแล้ว เจอเนี่ยแต่กลุ่มเนี้ยเขาคนเขามาเก็บไปแล้วเนี่ยลอยเก็บอยู่ ดอกเล็กมันเหลืองเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคนเข้ามาเอาไปแล้วเนี่ยรอยเก็บเนี่ยแล้วในระนาดอยู่เนี่ย
เหลืองๆนั่นไม่ใช่เหรอ
ใช่จำรอยคนเก็บเละ จะนี่พี่ ยังไงเนี่ยโอ้เละ ไม่ได้กินดีหรอกพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยนะ เจ้าปลากระเกาะขาเกาะแข็งเอา ก็เอาดอกหนึ่งเจ้าดอกหนึ่ง แบ่งกัน แต่ละต้นศาสตร์ดอกเห็ด ปล่อยเป็นกินสนอกนะ ไปซะ ไปชะไปชะ ดำหน่อยๆนี่ โอ้ยไปจ้ะ เต็มทีละดอกสองดอก ย่างเข้ามาไต่ต้นไม้พ่อแม่พี่น้อง กำลังเกิด ห้อยอันท่ากินก็หลายหลาย ส่วนมากสิบ่ได้ดีดอกท่ากินจ้ะ ดอกก็จะแวง นี่นี่ก็เกิดเป็นกลุ่มอยู่ แต่ว่ากระทากกิน เอา กระดุมเสือก็ค่อยแตกทีละเม็ดทีละเม็ด เดินเอาเดินเข้าไปดูป่านู้นหน่อยพี่ ทางฝั่งทางนู้นนะจ๊ะ ไอ้ป่านี่มันตรงนี้มันไปนั่น ถ้ากินดอกบานดอกกระเจิงหมด อ้าวพี่น้องพี่น้อง ตรงนี้จ้า นะ ดอกนี่ ขามันสั่น ขามันสั่นขามันสั่น สองสามดอก สามดอกทีเดียวเลยนี่ เนี่ยจ้ะ มาต่อดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นบ้านดอกเห็ดนะ ขามันสั่น สุดยอดอีหลีขาเห็ด แตกหักพังเพแล้วนี่แหละนะ ดอกนี่ อ๋อแตก ดีนะที่เก็บไปน้ำตัดขาเห็ดไปน้ำพ่อแม่พี่น้องเพราะสันดินเต็มกระตา มีแต่ไอ้ดินที่ดินอันนี้ ดอกมันเปื่อยมันปล่อยมันเป็นเชื้อเป็นแนวซะ หาต่อจ้ะ หืม จ้ะ คักอยู่ อืมดอกหนึ่งพี่ ถุงหนึ่ง นี่ก็มียอมรถ นี่น้อยๆก็พอได้เก็บได้เล่มนะจ๊ะเนาะ เอายามา ใครก็บ่ได้เก็บบ่ได้เล่มหยัง ตอมปุ๊บก็สิกัดปั๊บรถยุ่งก็ได้ คือสิแสบสินัวเลือดลำดวนนี่ก็ได้ นี่ก็ดอกกุดดอกอันนั้นแต่ว่า มันขาดน้ำนะจ๊ะมันก็เลยเป็นสีนี่ เอาพี่ละไม่ยางไปทางใดแล้ว ดอกนะบานแต่ว่าขาน่ะสั้นสั้น จังสีนะจ๊ะ ดอกบานอยู่ ค้างสั่น โอ้พี่จ้ะ ตรงนี้โอ้โห เอาละยุ่ง จังสิเอาไปตากแห้งไว้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ดอกงามอยู่ พี่เบิ่งแน่มีสองดอกนี่ ดอกนี้มา เขาขาฉีกขาขาด ดอกหนึ่ง เอาพี่ละไม้ไปใส่ เอามาแล้วโอ้ยมันสองสามดอกนี่ โอ้ยุง เบิ่งจ้ะ ดอกใหญ่อยู่พุ่น พุ่นน่ะ สวยอีหลีพุ่น ดอกสวยดอกสวยดอกใหญ่ ดอกใจดอกใจดอกสวย หืม มันนี่มาผจญภัยกับพี่ละไม พี่ละไมแล้วมักขาเห็ดแล้วมักไปแล้วมัก มวน อี แล้วเบิ่งตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หืม พี่ เกิดอยู่น้ำเอ ลากไม้พี่ แต่ว่าดอกมันบ่ค่อยงามจ้ะ โอ้โห บ่อยากพากเลย ยุ่งอยู่ข้างหลังจอย ยิงก็พึ่งแตกร่างตอมอีก หืม ออกไปแม่เธอ ไม่กลับบ้านน้ำดอกขานออกไป ขานออกไปเบิ่งกลุ่มนี้ โอ้ย สีกระซางจากเขาตัวว่า <laughs> ไม่ดินกลับมานำอุ้ย แมงวันยุ่งแม่ เหลือใจใช่เนาะ นี่ สร้างแมงวันสร้างยุ่ง อือหือ งามอยู่จ้ะ เห็นบ่พี่ สามดอกนี่เบิ่งแน่นี่ สี่ดอก ห้าดอกพุ่นนะ ขาเพิ่นน่ะงามอยู่ สุดยอด ไปเอ้า หาเล่มดอกน้อยๆจนวิ่ง แมงวันตอม ไปจะออกออกออกอื่น